สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chanon Podcast ครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกสถานการณ์ที่ยูเครนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นน่าติดตามมาก ข้อมูลหลักๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์สนะครับฉบับวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ซึ่งก็ให้รายละเอียดเกี่ยวกับการโจมตีระลอกใหญ่ครั้งใหม่จากทางรัสเซีย น้ำเสียงวันนี้อาจจะจริงจังนิดนึงนะครับเพราะเนื้อหาค่อนข้างหนัก แต่ก็จะพยายามเล่าให้เข้าใจง่ายที่สุดครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ข้อมูลจากรอยเตอร์สครั้งนี้เอ่อต้องบอกว่าให้ภาพที่น่าสนใจหลายมิติมาก ๆ เลยค่ะ มันไม่ใช่แค่รายงานว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สะท้อนภาพรวมที่ซับซ้อน ทั้งเรื่องในสนามรบเอง สงครามข้อมูลข่าวสาร แล้วก็ความพยายามทางการทูตที่ยังดูเอ่อตีบตันอยู่นะคะ วันนี้เราจะมาลองกลั่นกรองสาระสำคัญจากรายงานนี้ เพื่อดูความเชื่อมโยง แล้วก็นัยยะที่อาจจะซ่อนอยู่เบื้องหลังนะคะ
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือเอาข้อมูลจากรอยเตอร์สนี่แหละครับมาพิจารณากัน ทั้งรายละเอียดการโจมตีผลกระทบ ปฏิกิริยาจากยูเครนรัสเซียบริบทแวดล้อม และก็ความหมายระหว่างบรรทัด เพื่อให้เห็นภาพชัดที่สุดเท่าที่ข้อมูลมีนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพรวมการโจมตีครั้งใหญ่ที่รอยเตอร์สรายงานไว้เลยดีกว่า เป็นปฏิบัติการที่เกิดข้ามคืนวันที่ เจ็ด ต่อเช้าวันที่ แปด พฤศจิกายนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ รอยเตอร์สบอกว่าเป็นการโจมตีด้วยอาวุธจำนวนมากจริง ๆ นะคะ มีทั้งขีปนาวุธหลายสิบลูกเลย แล้วก็โดรนอีกหลายร้อยลำ
หลายร้อยลำ
ค่ะ ตัวเลขนี้ อืม มันบ่งบอกถึงขนาดแล้วก็ความตั้งใจในการโจมตีครั้งนี้ค่อนข้างชัดเจน แม้ว่าทางยูเครนจะบอกว่าสกัดได้เยอะนะคะ แต่ว่าขนาดที่ส่งมามันก็ใหญ่พอที่จะสร้างความเสียหายได้พอสมควรเลยค่ะ
หลายร้อยลำนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ มันสะท้อนอะไรได้บ้างครับจากข้อมูลในรายงานแบบว่า ยุทธศาสตร์ที่เปลี่ยนไปหรือว่าเน้นอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ประเด็นที่รอยเตอร์สเน้นย้ำเลยก็คือ การมุ่งเป้าไปที่โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานค่ะ อันนี้ชัดเจนมาก โดยเฉพาะในพื้นที่สำคัญสำคัญอย่างภูมิภาคเคียฟ โปตาวาที่อยู่ตอนกลาง แล้วก็คาคิฟทางตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่เพิ่งเกิดนะคะ คือรอยเตอร์สอ้างข้อมูลจากนาฟโตกาสซึ่งเป็นบริษัทพลังงานของรัฐยูเครนเอง เขาบอกว่าแค่ช่วง สอง เดือนก่อนหน้าการโจมตีใหญ่รอบนี้เนี่ยโรงงานผลิตก๊าซของยูเครนถูกโจมตีไปแล้วถึง เก้า ครั้งค่ะ
โห เก้า ครั้งใน สอง เดือน นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วนะครับ มันเห็นรูปแบบชัดเจนมาก
ถูกต้องค่ะ มันแสดงถึงความพยายามต่อเนื่องที่จะแบบว่ากดดันหรืออาจจะถึงขั้นทำลายภาคพลังงานของยูเครนเลย และที่สำคัญนะคะ การโจมตีใหญ่ล่าสุดครั้งนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาก่อนที่ฤดูหนาวอันโหดร้ายกำลังจะมาถึงพอดี ซึ่งเป็นช่วงที่พลังงานนี่สำคัญมากๆต่อชีวิตประจำวันของผู้คนเลยค่ะ
อืม การโจมตีโครงสร้างพื้นฐานในช่วงเวลานี้ มันส่งผลกระทบโดยตรงต่อประชาชนแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ
แล้วมีรายงานความสูญเสียที่รอยเตอร์สกล่าวถึงไหมครับ ในส่วนของพลเรือน
น่าเศร้าใจค่ะ คือมีรายงานผลกระทบต่อพลเรือนโดยตรงเลย รอยเตอร์สระบุถึงเหตุการณ์ที่เมืองเดนิโปรนะคะ มีโดรนลำหนึ่งพุ่งเข้าโจมตีอาคารอพาร์ตเมนต์ทำให้มีผู้เสียชีวิต สาม ราย แล้วก็บาดเจ็บอีก สิบสอง รายค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมในแคว้นคาคีฟอีกหนึ่งราย แล้วก็ทางตะวันออกเฉียงใต้อย่างแคว้นซาปอริเชียอีก สาม ราย ตัวเลขเบื้องต้นที่รอยเตอร์สรายงานก็คืออย่างน้อย เจ็ด ชีวิตค่ะ
เป็นเรื่องที่น่าสลดใจจริง ๆ ครับ และนอกจากภาคพลังงาน ผลกระทบต่อโครงสร้างพื้นฐานอื่น ๆ ที่กระทบชีวิตประจำวันของผู้คนล่ะครับ มีข้อมูลส่วนนี้ไหมครับ
มีค่ะ รายงานอ้างคำยืนยันจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของยูเครน คุณยูเลียสวิลิเดนโคที่เป็นรัฐมนตรีเศรษฐกิจนะคะ ท่านก็พูดถึงความเสียหายในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในแคว้นโปลตาวา ที่เมืองสำคัญอย่างเครเมนชุก แล้วก็โฮริชินีแพลฟนีเนี่ย ถึงกับต้องใช้เครื่องปั่นไฟสำรองเพื่อรักษาระบบจ่ายน้ำประปาไว้ ลองนึกภาพตามนะคะ การไม่มีน้ำประปาใช้ในขณะที่อากาศก็เริ่มหนาวเย็นลงเรื่อยๆ
โห กระทบชีวิตประจำวันแบบเต็ม ๆ เลยนะครับเนี่ย การโจมตีแบบนี้ในช่วงเวลานี้มันก็ทำให้เกิดคำถามถึงเป้าหมายจริง ๆ นะครับว่าต้องการแค่ผลทางทหาร หรือว่าต้องการสร้างความยากลำบากให้ประชาชนในวงกว้างกันแน่
นั่นล่ะค่ะ เป็นประเด็นที่ถูกต้องคำถามเยอะมาก แล้วก็แน่นอนว่าทางฝั่งยูเครนก็ตอบโต้อย่างแข็งขันเลย ประธานาธิบดีซีเลนสกี้ก็ออกมาเคลื่อนไหวทันที ตามที่รอยเตอร์สรายงานค่ะ
ท่านออกมาเรียกร้องอะไรบ้างครับ
ประธานาธิบดีเซเลนสกี้เรียกร้องให้ประชาคมโลก เพิ่มมาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซียค่ะ โดยครั้งนี้เนี่ยพุ่งเป้าไปที่ภาคพลังงานทั้งหมดของรัสเซียเลย ท่านให้เหตุผลชัดเจนว่าการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานพลเรือน โดยเฉพาะก่อนฤดูหนาวแบบนี้ มันเป็นการกระทำที่เล็งเห็นผลกระทบต่อประชาชนโดยตรงแบบปฏิเสธไม่ได้เลย
อืม เป็นการตอบโต้ที่ตรงไปตรงมาทีเดียวนะครับ แต่ในขณะเดียวกันทางรัสเซียเองก็คงมีมุมมองหรือคำอธิบายที่ต่างออกไปใช่ไหมครับ รอยเตอร์สได้นำเสนอฝั่งรัสเซียว่ายังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญเลย คือรอยเตอร์สนำเสนอแถลงการณ์จากฝั่งรัสเซียด้วย เพื่อให้ภาพมันสมดุลนะคะ ทางรัสเซียก็อ้างว่าเป้าหมายของการโจมตีครั้งใหญ่นี้ คือโรงงานผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ แล้วก็สถานประกอบการด้านพลังงานที่สนับสนุนกองทัพยูเครน เขาก็ยืนยันว่าไม่ได้มีเป้าหมายที่พลเรือนนะคะ นอกจากนี้ทางรัสเซียยังอ้างความสำเร็จในการรุกคืบภาคพื้นดินด้วย บอกว่าสามารถยึดหมู่บ้านแห่งหนึ่งทางตะวันออกของยูเครนได้
อ๋อ แสดงว่านอกจากการโจมตีทางอากาศที่หนักหน่วงแล้ว การสู้รบภาคพื้นดินเองก็ยังดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง
แล้วทางรัสเซียก็ยังพยายามรุกคืบอยู่
ถูกต้องค่ะ ทั้งสองส่วนมันดำเนินไปพร้อม ๆ กัน ซึ่งรอยเตอร์สก็รายงานทั้งสองด้านเลยทำให้เห็นว่าสถานการณ์ยังตึงเครียดในหลายมิติ แล้วก็มีการอ้างความสำเร็จในสนามรบจากฝั่งรัสเซียด้วยค่ะ
การที่ทั้งสองฝ่ายต่างก็มีเรื่องเล่าหรือ narrative ที่มันต่างกันสุดขั้วแบบนี้ รัสเซียบอกเป้าหมายทหาร ยูเครนบอกจงใจโจมตีพลเรือน อันนี้เป็นเรื่องที่เราเห็นบ่อยๆนะคะ ในความขัดแย้ง มันสะท้อนอะไรบ้างครับในมุมของรอยเตอร์ส สิ่งที่น่าสนใจคือรอยเตอร์สทำหน้าที่นำเสนอคำกล่าวอ้างของทั้งสองฝ่ายนะคะ โดยที่ไม่ได้ตัดสินชี้ขาดว่าใครถูกใครผิด ซึ่งการที่ข้อมูลมันขัดแย้งกันแบบนี้เนี่ยมันสะท้อนความซับซ้อนมากๆเลยในการตรวจสอบข้อเท็จจริงในสนามรบจริง ๆ และแน่นอนค่ะมันคือส่วนหนึ่งของสงครามข้อมูลข่าวสารที่ก็เข้มข้นไม่แพ้กันเลย การที่แต่ละฝ่ายยืนกรานในมุมมองตัวเองอย่างหนักแน่นแบบนี้แล้วค่ะ ที่อาจจะเป็นกำแพงสำคัญเลยในการสร้างความไว้วางใจ ถ้าหากจะมีความพยายามเจรจากันในอนาคต
เข้าใจเลยครับ คือต่างฝ่ายต่างก็พูดในมุมตัวเอง แล้วข้อเท็จจริงในสนามรบมันก็ตรวจสอบยากมาก ทีนี้นอกจากการสู้รบ สงครามข้อมูลแล้ว บริบททางการทูตล่ะครับ มีความเคลื่อนไหวอะไรที่น่าสนใจที่รอยเตอร์สรายงานไว้บ้างไหมครับ
มีการกล่าวถึงอยู่ค่ะ รายงานระบุว่ายังคงมีความพยายามแล้วก็แรงกดดันจากภายนอกอยู่นะคะ โดยเฉพาะจากสหรัฐอเมริกาที่อยากจะเห็นการหยุดยิงเกิดขึ้น แต่ดูเหมือนว่าความพยายามในการผลักดันไปสู่ข้อตกลงสงบศึกที่แบบว่าถาวรจริง ๆ จังๆ เนี่ยยังไม่มีความคืบหน้าที่เป็นรูปธรรมเท่าไหร่ค่ะ
แล้วมีข้อเสนอหรือแนวคิดอะไรเกี่ยวกับการเจรจาที่ถูกหยิบยกขึ้นมาบ้างไหมครับในรายงาน
มีประเด็นที่น่าสนใจที่รอยเตอร์สอ้างถึงค่ะ คือแนวคิดของอดีตประธานาธิบดีสหรัฐ โดนัลด์ทรัมป์ที่เคยเสนอไว้เมื่อเดือนตุลาคมก่อนหน้านั้น ให้มีการตรึงแนวรบปัจจุบัน freezing the current front lines นะคะ เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นในการยุติสงคราม
อ๋อ ข้อเสนอตรึงแนวรบปัจจุบันหมายถึงหยุดยิงแล้วก็แต่ละฝ่ายคุมพื้นที่ตัวเองไปก่อน เพื่อเริ่มคุยกันใช่ไหมครับ แล้วปฏิกิริยาต่อข้อเสนอนี้เป็นยังไงบ้างครับ ทั้งสองฝ่าย
ตอนที่รอยเตอร์สรายงานนะคะ ดูเหมือนว่าทางประธานาธิบดีเซเลนสกี้จะแสดงท่าทีที่ค่อนข้างเปิดรับแนวคิดนี้นะคะ ในฐานะจุดเริ่มต้นของการเจรจาได้ แต่ว่าทางฝั่งรัสเซียโดยเซอร์เกย์ลาฟรอฟ รัฐมนตรีต่างประเทศ กลับปฏิเสธข้อเสนอนี้อย่างชัดเจนเลยค่ะ
ปฏิเสธชัดเจนเลยล่ะครับ ทั้งๆที่มันก็ดูเหมือนจะเป็นทางออกเบื้องต้นที่พอจะเป็นไปได้ มันดูเอ่อค่อนข้างย้อนแย้งนิดๆไหมครับ กับการที่รัสเซียบอกว่าต้องการสันติภาพ แต่กลับปฏิเสธเงื่อนไขแรกๆที่อาจจะนำไปสู่การคุยกันได้ นานเท่านั้น
การปฏิเสธเงื่อนไขการตรึงแนวรบ ซึ่งอาจจะมองว่าเป็นก้าวแรกสู่การเจรจาที่หลายฝ่ายเสนอนี่ ก็อาจจะบ่งชี้ได้หลายอย่างนะคะ อาจจะเป็นจุดยืนที่ไม่ยืดหยุ่นจริง ๆ ของรัสเซียตอนนี้ หรืออาจจะเป็นการประเมินสถานการณ์ในสนามรบว่าตัวเองยังได้เปรียบอยู่ และยังไม่จำเป็นต้องยอมรับเงื่อนไขนี้ก็ได้ ซึ่งรอยเตอร์สก็ไม่ได้ฟันธงนะคะ แต่ให้ข้อมูลมาแบบนี้
การที่การเจรจามันดูเหมือนจะติดตั้งแต่ก้าวแรกแบบนี้ ประกอบกับสถานการณ์สู้รบที่ยังรุนแรง มันก็ไปสอดคล้องกับคำเตือนที่น่ากังวลที่รอยเตอร์สอ้างถึงเหมือนกันนะครับ จากอดีตเลขาธิการนาโต้แอนเดอร์สฟ็อกซ์รัสมุเซนใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ คุณรัสมูเซนซึ่งก็เป็นบุคคลสำคัญด้านความมั่นคงของยุโรปนะคะ ได้ออกมาเตือนถึงภาวะที่เรียกว่า สงครามที่ไม่สิ้นสุด หรือ forever war ที่ยูเครนอาจกำลังเผชิญอยู่ คำนี้อะฟังแล้วรู้สึกหนักอึ้งเลยนะคะ
Forever War สงครามที่ไม่รู้จบ มันหมายความว่ายังไงครับในบริบทนี้
ก็หมายถึงความขัดแย้งที่มันยืดเยื้อยาวนานไปเรื่อยๆ ค่ะ โดยที่ยังมองไม่เห็นทางออกหรือจุดสิ้นสุดที่ชัดเจนในอนาคตอันใกล้นี้เลย ท่านรัสมุเซนเตือนว่า ถ้าหากพันธมิตรในยุโรปไม่สามารถเพิ่มแรงกดดันต่อรัสเซียได้อย่างจริงจังและมีประสิทธิภาพพอเนี่ย ยูเครนอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้าย คือการค่อยๆ สูญเสียดินแดนไปทีละเล็กทีละน้อย อย่างช้าๆ แต่ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ คำเตือนนี้ยิ่งดูน่ากังวลเมื่อเรามองย้อนไปว่า ความขัดแย้งนี้มันเริ่มจากการรุกรานเต็มรูปแบบตั้งแต่กุมภาปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว แล้วก็ได้กลายเป็นสงครามภาคพื้นดินที่ใหญ่และนองเลือดที่สุดในยุโรป ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ สอง เลยทีเดียวค่ะ
เว้นจังหวะเล็กน้อยนะครับ
อืม ตอกย้ำถึงความยืดเยื้อความรุนแรง แล้วก็ดูเหมือนจะยังหาทางลงไม่ได้จริง ๆ นะครับท่ามกลางการโจมตีใหญ่จากรัสเซียแบบนี้ มีรายงานถึงปฏิบัติการตอบโต้จากฝั่งยูเครนบ้างไหมครับ เพราะดูเหมือนความขัดแย้งมันไม่ได้อยู่แค่ในยูเครนอย่างเดียว ใช่ค่ะ รอยเตอร์สได้รายงานถึงการตอบโต้ข้ามพรมแดนด้วยเหมือนกัน มีข้อมูลว่าโดรนของยูเครนได้โจมตีสถานีไฟฟ้าย่อยแห่งหนึ่งทางตอนเหนือของรัสเซียนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีรายงานเหตุการณ์ที่โดรนยูเครนไปโจมตีอาคารที่พักอาศัยในเมืองซาราตอฟของรัสเซียทำให้มีผู้บาดเจ็บสองราย ซึ่งการตอบโต้ข้ามพรมแดนแบบนี้มันก็ยิ่งทำให้ภาพรวมของความขัดแย้งซับซ้อนมากขึ้นไปอีก แล้วก็แสดงให้เห็นว่าผลกระทบมันลามออกไปนอกเขตแดนยูเครนแล้วค่ะ
ข้อมูลทั้งหมดที่เราไล่เรียงกันมาจากรายงานของรอยเตอร์ชิ้นนี้ มันมีหลายมิติที่ซับซ้อนจริง ๆ นะครับ ทั้งการทหารการเมืองเรื่องเล่าการทูต ถ้าอย่างนั้นเราลองมาสังเคราะห์ประเด็นสำคัญสำคัญที่ได้จากการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้กันหน่อยดีไหมครับ ว่าอะไรคือหัวใจสำคัญที่เราควรจับตาดู
ได้เลยค่ะ ประเด็นแรกที่ชัดเจนมากจากรอยเตอร์สก็คือการยกระดับการโจมตีทางอากาศ โดยเฉพาะการมุ่งเน้นไปที่โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานอย่างมีนัยสำคัญเลย โดยเฉพาะในช่วงก่อนฤดูหนาว
ครับ ประเด็นที่ สอง ก็คือผลกระทบต่อชีวิตพลเรือนที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็กลายเป็นประเด็นสำคัญทั้งในแง่มนุษยธรรม แล้วก็ในการตอบโต้ทางการเมือง รวมถึงการสร้างเรื่องเล่าของแต่ละฝ่ายด้วย
ประเด็นที่ สาม ก็คือ การปะทะกันของเรื่องเล่าหรือ narratives ที่เราคุยกันไปนะคะ ระหว่างคำอธิบายของรัสเซียที่เน้นเป้าหมายทางทหาร กับคำกล่าวหาของยูเครนที่ชี้ว่าเป็นการโจมตีพลเรือนโดยตรง ซึ่งความขัดแย้งตรงนี้ก็ทำให้การทำความเข้าใจสถานการณ์จริงมันยากขึ้นไปอีก
และประเด็นสุดท้ายที่เห็นได้ชัดจากรายงานก็คือ ภาวะชะงักงันทางการทูตครับ แม้จะมีความพยายามผลักดันจากภายนอก แต่จุดยืนของฝ่ายสำคัญ โดยเฉพาะรัสเซียที่ปฏิเสธเงื่อนไขพื้นฐานอย่างการตรึงแนวรบ ก็ทำให้ยังไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เท่าที่ควรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นเหล่านี้มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะ การโจมตีโครงสร้างพลังงานก่อนฤดูหนาวเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องทหาร มันส่งผลต่อขวัญกำลังใจ ความเป็นอยู่ของประชาชนโดยตรง ซึ่งอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์กดดันก็ได้ เรื่องเล่าที่ต่างกันสุดขั้วก็กระทบต่อบรรยากาศการเจรจาในอนาคตอย่างเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ
และภาวะติดขัดทางการทูตที่เห็นชัดจากการปฏิเสธข้อเสนอพื้นฐานของลาฟรอฟ ประกอบกับคำเตือนเรื่อง Forever War จากรัสเซียมันยิ่งตอกย้ำว่าความขัดแย้งนี้มันหยั่งรากลึกจริง ๆ แล้วก็ทางออกยังดูเลือนรางเหลือเกินนะครับ ตามข้อมูลที่เรามีจากรอยเตอร์สณวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า
ถูกต้องค่ะ สรุปภาพรวมตามข้อมูลในรอยเตอร์สนะวันนั้นก็คือ รัสเซียเปิดฉากโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ เน้นทำลายโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครน ซึ่งส่งผลกระทบต่อพลเรือนอย่างมีนัยสำคัญ ขณะที่การสู้รบภาคพื้นดินก็ยังดำเนินต่อไป แล้วก็ความพยายามทางการทูตก็ยังคงไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรค่ะ
พอเรานำข้อมูลทั้งหมดจากรอยเตอร์สมาประติดประต่อกันแบบนี้ มันก็อดไม่ได้ที่จะเกิดคำถามที่ท้าทายตามมานะครับ
เป็นคำถามที่เราคงต้องทิ้งไว้ให้ขบคิดกันต่อนะคะ ลองพิจารณาดูว่าเมื่อการกระทำในสนามรบมันดูเหมือนจะมุ่งสร้างแรงกดดันสูงสุดต่อพลเรือนในช่วงเวลาที่เปราะบางอย่างก่อนฤดูหนาว ควบคู่ไปกับท่าทีทางการทูตของฝ่ายหนึ่งอย่างรัสเซีย ที่ยังคงปฏิเสธเงื่อนไขพื้นฐานอย่างเช่นการตรึงแนวรบ ที่อาจจะเป็นก้าวแรกที่นำไปสู่การเจรจาได้ คำถามก็คือ อะไรคือความท้าทายที่แท้จริงที่รออยู่เบื้องหน้าในการแสวงหาสันติภาพที่ยั่งยืนและยาวนาน อย่างที่รัสเซียกล่าวอ้าง มันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรภายใต้สถานการณ์และท่าทีแบบนี้คะ
เป็นคำถามที่ท้าทายอย่างยิ่งจริง ๆ ครับว่า ซึ่งทางสู่สันติภาพที่ยั่งยืนแบบนั้น จะเป็นไปได้อย่างไรภายใต้เงื่อนไขและท่าทีที่ปรากฏในรายงานของรอยเตอร์ฉบับนี้ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่สถานการณ์ปัจจุบันทิ้งไว้ให้เราต้องติดตามแล้วก็พิจารณากันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับสำหรับวันนี้ข้อมูลที่เรานำมาเจาะลึกจากรอยเตอร์ก็คงจะให้ภาพรวมสถานการณ์ล่าสุดได้พอสมควรนะครับ
หวังว่าการกลั่นกรองข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์ในการทำความเข้าใจสถานการณ์ที่ซับซ้อน แล้วก็ติดตามข่าวสารต่อไปนะคะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามการพูดคุยเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Chanon Podcast ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์สถานการณ์สำคัญรอบโลกแบบนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ